เจนนี่ ลิลลี่ 2 พี่น้องอวดหุ่นสวย เจนนี่รัชนกน้อย ถูกชาวเน็ตว่าเรื่องน้ำหนักหลังกำเนิดลูก ไม่เข้าใจทำไมต้องโยงให้เกิดกระแส ลิลลี่สวยเหมือนเบลล่า จากก่อนที่หน้านี้นักร้องสาวลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นออกมาสร้างเซอร์ไพรส์ชุดใหญ่ โดยช่างแต่งงานสุดยอดฝีมืออย่างน้องฉัตรสะบัดลุคสุดปัง ในงานแต่งของพี่สาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น จนโดนแห่ชมเป็นนางสาวเต็มตัว งานนี้ทำเอาชาวเน็ตต่างพากันฮือฮากันเป็นอย่างมากกับลุคหวานสุดปังในครั้งนี้ ล่าสุดก็ถูกชม สวยอวยยศไม่หยุดลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่น ยังถูกแฟนๆต่างพากันแห่เข้าชมในความสวยของเธอในครั้งนี้ จนโดนทักอีกว่าหน้าคล้ายกับสาวเบลล่ารานีนักแสดงสาวเบอร์ต้นระดับประเทศ นอกจากนี้เจนนี่ยังได้พูดถึงคนที่เข้ามาว่าหน้าตา จริงๆแล้วมันก็มีคอมเมนต์ประเภทแบบว่าหน้าเหมือนลิลลี่ เหมือนคนข้างบ้าน เหมือนอันโน้นอันนี้คือทุกคนจริงๆแล้ว ลูกของเราเป็นคนที่เกิดมาแล้วแข็งแรงปลอดภัย จะหน้าตาแบบไหนเราไม่ได้ซีเรียส คือเป็นลูกของเรานึกออกไหม แค่มีสิ่งเล็กๆมาเติมเต็มก็ดีใจมากแล้ว แล้วบางคนมาบอกว่าคอยดูนะ น่าจะเหมือนลิลลี่ เขาก็น่ารัก เขาก็คือเขาอะลิลลี่ก็คือลิลลี่หลังจากมีกรณีดังกล่าว พี่สาวอย่างเจนนี่ก็ไม่อยู่เฉยออกมาปกป้องน้องสาวบอกว่าสงสารสาวที่ถูกเปรียบเหมือนเบลล่า น้องลิลลี่เป็นคนที่ตลกเฮฮามาก ไม่มีหรอกที่จะมาบอกว่าตัวเองสวยเหมือนเบลล่า หนูไม่ได้อยากเหมือนใคร ให้คนอื่นเอามาพาดพิง หรือเกี่ยวข้องถามว่าเขาเสียใจไหมก็เสียใจเพราะเจอเรื่องแบบนี้บ่อยๆ ถึงกลับมาถามเราว่าพี่เจนหนูทำหน้าดีไหม เราก็เลยรู้สึกว่าบางคอมเมนต์ก็เมนไป เราก็พยายามไม่ใส่ใจ ล่าสุดโตขึ้นอีกปีแล้วสำหรับศิลปินลูกทุ่งอินดี้ลิลลี่นารีนาถหรือลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่เพิ่งจะเข้าก้าวสู่วัย 18 ปี อย่างเป็นทางการท่ามกลางบรรยากาศแห่งความรักจากครอบครัวที่ร่วมส่งคำอวยพรมาให้กับเจ้าตัวเนื่องในโอกาสพิเศษ